มีหลัก ธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากนะกันในช่วงนี้ คือบุคคลบางคนในโลกนี้ นะมักจะมีจิตที่ ความตระหนี่ถี่เหนียว มีจิตที่พยาบาท มีจิตที่อิจฉาริษยา มันเป็นจิตของปุถุชน นะซึ่งปรากฏกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ นะ พระบรมศาสดาได้ตรัส นะการแก้ ความตระหนี่ถี่เหนียว นะ ความพยาบาท ความอิจฉาริษยาเอาไว้นะในหลักธรรมที่ชื่อว่า พรหมวิหารสี่ นะ ซึ่งพรหมวิหารสี่เนี่ย นะเป็นหลักธรรมแห่งพรหม นะ แต่หลักธรรมแห่งพรหมเนี่ย ไม่ใช่เป็นของพรหม แต่เป็นหลักของพรหม ที่ใช้กับ นะมนุษย์นะทุกคนสามารถเจริญพรหมวิหารนะ ได้ทุกคน นะ พรหมวิหารสี่ ก็คือ 1. เมตตา นะ 2. กรุณา 3. มุทิตา และก็ 4. อุเบกขา นี่สี่องค์ของพรหมวิหาร ตัวเมตตาเนี่ย ถ้าเจริญให้มากกระทำให้มากแล้วเนี่ย จะค่อยๆละสิ่งที่เรียกว่าความพยาบาท นะในจิตของบุคคลนั้นได้ นะ เพราะว่าความพยาบาทไม่อาจจะต้านทานความเป็น เมตตา นะที่ปรากฏได้นะ เมื่อความมีเมตตามีมากขึ้นเท่าไหร่ความพยาบาทก็ย่อมลด ถอยลงไปเท่านั้น ส่วนตัวกรุณา นะเจริญให้มากนะกระทำให้มากแล้วเนี่ย จะละสิ่งที่เรียกว่านะความตระหนี่ถี่เหนียว นะเพราะ ความกรุณาคือการให้การสละทานซึ่งเป็นวัตถุทานนะ การสละทานซึ่งเป็นวัตถุทานในบ่อยๆนะจะละความขี้เหนียวความตระหนี่ ออกไปจากจิตของบุคคลนั้นได้ ส่วนตัวที่3นะที่เรียกว่ามุทิตานะมุทิตาคือ การที่เห็นบุคคลใดประสบความสำเร็จ มีความสุข เราก็จะยินดีในบุคคลนั้นนี่คือความมีมุทิตา เจริญให้มากกระทำให้มากจะละความอิจฉาริษยาในจิตได้ นะ นี่แหละองค์3ของพรหมวิหารสี่คือ เมตตาละพยาบาท นะกรุณาละความตระหนี่ถี่เหนียว มุทิตาละความอิจฉาริษยา และทั้ง3องค์นี้นะ จะต้องมีตัวที่4คือตัวอุเบกขาเป็นตัวประคองเอาไว้ เพราะถ้าไม่มีอุเบกขาแล้วเนี่ย เมตตา ที่มีเกินไปกรุณาที่มีเกินไปมุทิตาที่มีเกินไปหรือไม่เป็นไปตามเมตตากรุณา ย่อมเกิดทุกข์นะให้ผู้ที่เจริญได้เพราะฉะนั้นตัวอุเบกขาจึงเป็นตัวควบคุมไม่ให้เมตตากรุณามุทิตาเป็นไปเพื่อความทุกข์ได้นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะคอยติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไปนะ และที่สำคัญให้กดติดตามด้วยครับ